สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ แอดนะครับจะมาทำ คอนเทนต์ พิเศษนะครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยมาแนวแบบว่า แนวพิเศษนะครับ ก็คือจะมาสอนเปิดบัญชี ฟิวเจอร์ใน Binance นะครับ โอ้โห พอพูดถึงฟิวเจอร์นะครับ ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ ตกใจนะครับว่าเฮ้ยเราจะต้องมาเล่นฟิวเจอร์กันแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดผันผวนกันเยอะเลยทีเดียว นะ ก็อันนี้ ไม่ได้แนะนำให้มาซื้อขายนะครับ แค่มาบอก trick ในการเปิดบัญชีฟิวเจอร์ไว้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเทรดฟิวเจอร์ก็สามารถ ทำตามได้แล้วก็ มาเปิดบัญชีกันก่อนนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการ เปิดบัญชี ฟิวเจอร์ใน Binance เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ง่ายๆครับทำตามได้เลยนะ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ให้เข้าไปที่ ตลาดก่อนนะครับนะ อ่าผมผมยังเป็นเมนูภาษาไทยอยู่นะครับเนาะถ้าใครเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ ให้เข้าไปที่ exchange นะครับเนาะ หรือว่า market ก็ได้นะครับ อ่า กดเข้าไปที่คำว่าตลาดนะครับ โอเค มันจะขึ้นมา เป็นหน้า spot นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงหน้า spot นะครับ เรามาพูดถึงหน้าฟิวเจอร์ นะครับผม อ่า หน้าฟิวเจอร์นะครับ ให้ให้ให้สังเกตนะครับ ข้างบนจะมีคำว่ารายการโปรด spot future แล้วก็โซน เราสนใจคำว่า future นะครับ future ให้กดเข้าไปคำว่า future นะครับ อ่า มาแล้วนะครับฟิวเจอร์เนี่ยจะมีอ่าสองรูปแบบนะครับ ให้เราแบบว่า เหมือนว่าเหรียญอะคู่เหรียญอะไรเงี้ยครับ ก็คือเราอ่ะไม่ต้องไปสนใจคู่เหรียญ coin coin M นะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เรามาดูที่ คู่เหรียญ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี เอ็ม นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะใช้ในการเทรดฟิวเจอร์นะครับผม นะก็จะมีคู่เหรียญให้เรา ขึ้นมามากมายนะครับเนาะก็สามารถทำการ add เป็นรายการโปรดได้นะครับ สมมุติว่าอ่าอยาก add รายการโปรดเป็น Ethereum ใช่ไหมครับ อี ที เอช เนาะก็เข้ามานะครับปึ๊บ นะฮะ ขึ้นมาหน้านี้นะครับอย่าอย่าตกใจนะครับ อ่าโอเค ให้เรากดรูปดาวนะครับ อ่าเพิ่มในรายการโปรดแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าโอเค เมื่อกี้เราทำรายการโปรดไว้ใช่ไหมครับเราเข้ามาดูที่รายการโปรดของเรานะครับ ภาษาอังกฤษนั่นก็คือ favorite นะครับอ่าตรงนี้หน้า spot นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้า future นะครับ คลิกเข้าไปอย่างเงี้ยครับ มาแล้วครับที่เรา add อ่า รายการโปรดไว้นะครับอันนี้แอดมินเนี่ย add add คู่เหรียญไว้แล้วครับเนาะก็ ถ้าเราติดดาวไว้มันก็จะมาขึ้นอยู่หน้านี้นะครับ เวลาเราเลือกเทรดเนี่ยเราก็มาเลือกเทรดที่หน้ารายการโปรดนี้ได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องไปไล่ให้มันเสียเวลาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดตรงนั้น future นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับว่าใครแบบไหนเนาะถ้าใครถนัดแบบอู้ผมชอบแบบนี้ครับเหรียญมันเยอะดีอย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ แต่ว่าแอดมินเนี่ยถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ ก็คือติดดาวมาแล้วก็จะมาเลือก เทรดในรายการโปรดของเราดีกว่าเนาะ อ่าโอเคนะครับ ก็ เราเข้ามาหน้านี้นะครับผมนะ ก็ เราก็จะมาเลือกเทรดนะครับ คราวนี้เราจะมาเลือกเทรดนะครับ ว่าเราจะเลือกเทรดคู่เหรียญอะไรนะครับ แอดมินเนี่ย จะสาธิต เหรียญ ที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ก็คือเหรียญกาล่านะครับอ่าเหรียญกาล่านะครับผม ก็ช่วงหลายวันที่ผ่านมานี่ก็บวกกันเยอะมากเลยนะครับกาล่าเนี่ยนะก็เลยจะมาสาธิตตัวนี้ไปเลยนะครับโอเคครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ โอเคหน้าตาเนี่ยก็คล้ายๆนะครับกับ ค่อนข้างที่จะคล้ายๆ spot อยู่นิด เลยทีเดียว นะครับ อ่าแอดมินเนี่ยจะขอดูเป็น time frame สามสิบนาทีนะครับ โอเคนะครับ อ่าหน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีคำว่าซื้อกับขายนะครับผมอ่าเดี๋ยวแอดมินจะลอง ซื้อก่อนนะครับให้ลองมาซื้อก่อนนะครับให้ลองกดคำว่าซื้อก่อนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างอ่ากดไปซื้อครับ ซื้อ มาครับหน้าตาเป็นแบบนี้โอเค นะครับเริ่มต้นเนี่ย นะครับมันจะให้เป็นแบบว่า ดูวิดีโอก่อนนะครับของ ดูวิดีโอก่อนนะครับเราก็ต้องดูนะครับ พอเราดู วิดีโอเสร็จเนี่ย มันจะให้ทำแบบทดสอบนะครับมันจะให้ทำแบบทดสอบนะครับผม นะแบบทดสอบเนี่ย ก็ ไม่ยากครับผมว่ามัน มันมีเฉลยให้อยู่แล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า หลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จเนี่ยเราไปทำแบบทดสอบกันครับ อ่า ก็ต้องดูวิดีโอก่อนนะครับผม อ่ากดดูเลยนะครับแป๊บหนึ่งครับ มันก็จะมีการโหลดนิดๆหน่อยๆนะครับก็รอนะครับ โอเค อ่า โอเคนะครับวิดีโอมาแล้วนะครับให้กด play ก่อนนะครับผมกด play ก่อนนะดูวิดีโอก่อนนะ
With Binance Futures, you can hedge risk and gain more through leverage. In the next few minutes,
ดูวิดีโอให้จบนะครับ ผมอย่าเพิ่ง
the latest
กดข้ามนะครับ
interface. Step one. Register a free Binance account. Click Open Now to activate your futures trading account.
ก็ดูดูไป ก่อนนะครับผม
Step two. Choose a contract you want to trade. U S D T M Futures is a U S D T margin futures that uses stablecoin like U S D T as a collateral. Profit and loss, P and L, is denominated in U S D T. Coin M Futures is a coin margin futures that uses base assets as a collateral. For example, B T C U S D quarterly December twenty-fifth uses B T C as a collateral. P and L is denominated
โอเคครับ สมมุติ
in
โอเคครับ สมมุติเราดูวิดีโอจบแล้วนะครับ โอเค เราให้กดออกมานะครับ อ่า แล้วก็เข้ามาที่คำว่า start quiz นะครับ ก็คือ start quiz ก็คือเริ่มทำแบบทดสอบนะครับผม อ่า เริ่มทำแบบทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราทำแบบทดสอบไปพร้อมกับแอดมินเลยนะครับ ว่า อ่า มัน มันเป็นยังไงนะครับ แบบทดสอบของมันนะครับ เริ่ม เริ่มทำแบบทดสอบครับ อ่า ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม ทุกท่านเนี่ยก็ให้ทำตามผมเลยนะครับ เวลาจะเปิดอะไรเนี่ย ให้ติ๊กตามผมไปเลยนะ อ่า เพราะว่าผมเนี่ยได้สมัครผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ไม่ เขาจะให้อ่านใช่ไหมครับ มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราอาจจะงงๆนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ แอดมินได้แปลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ ข้อหนึ่งนะครับ มันก็จะถามว่า อ่า leverage สูงสุดใน Binance Future มีค่าเท่าใดนะครับ สูงสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ อ่า ติ๊กไปเลย โอเค นะครับ ส่วนข้อสองนะครับ กระเป๋าเงินชนิดใดที่ไม่รองรับการซื้อเหรียญใน Binance Futures นะครับ ก็ตอบเป็นข้อสามนะครับ Margin Wallet นะครับ ข้อสองเนี่ยตอบ Margin Wallet นะครับผม ส่วนข้อสามนะครับ มันจะถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อแตกต่างที่สำคัญระหว่าง ยู เอส ดี ที Margin Future และ Coin Margin Futures นะครับ ให้เราตอบไปที่ leverage level นะครับ ตอบตามผมเลยนะครับ ติ๊กตามผมได้เลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็วนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ความสูญเสียสูงสุดในการเทรดสัญญาฟิวเจอร์มีค่าเท่าใด ตอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ of collateral นะครับ ข้อที่ห้ามันถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ข้อแตกต่างที่สำคัญระหว่างการซื้อขายล่วงหน้าสถาวร และการซื้อขายล่วงหน้ารายไตรมาสนะครับ ก็ให้ตอบว่าเป็น Trading Method นะครับ ติ๊กเลยข้อหกนะครับ หากผู้ใช้มีรายการหรือ position ที่เปิดอยู่ สิ่งใดต่อไปนี้ คือสิ่งที่ผู้ใช้สามารถดำเนินการได้นะครับ ก็ให้ตอบไปที่ นี่เลยครับ borrow by using cross collateral function นะครับ ก็คือคำว่ายืมโดยใช้ฟังก์ชัน cross collateral นั่นเองนะครับ อ่า ไปเลยครับ ข้อเจ็ด ราคาอ้างอิงใดคือราคาที่ Binance Future ใช้พิจารณาว่าตำแหน่งนั้นๆควรถูกบังคับปิดกั้นสัญญา ควรถูกบังคับปิดสัญญา liquidate หรือไม่นะครับ ให้ตอบไปที่คำว่า mark price นะครับ mark price ข้อแปดนะครับ ผู้ใช้จะได้รับสัญญาณเตือน margin เมื่อใด เมื่อยอด margin ต่ำกว่านะครับ ก็ให้ตอบไปที่ maintenance margin maintenance margin แปลว่า margin คงบัญชีนะครับ ข้อเก้า บี เอ็น บี ที่มีในกระเป๋าเงิน ยู เอส ดี ที Margin สามารถใช้เป็น Margin เพื่อเปิดตำแหน่งได้หรือไม่ ให้ตอบว่า อ่า ไม่นะครับ No บี เอ็น บี in user U S D T margin wallets can only be used to pay commissions นะครับ ให้ตอบไปข้อนี้นะครับ ให้ตอบ no ไปครับ ข้อ สิบ พี เอ็น แอล ที่ยังไม่รับรู้ สามารถใช้เป็น margin เพื่อเปิดตำแหน่งใหม่ได้หรือไม่ ตอบว่า yes นะครับ yes คือได้หรือใช่ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่แนะนำให้ดำเนินการระหว่างที่มีการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรง ให้ตอบไปที่ use market order to get in or get out นะครับ ก็คือใช้ market order เพื่อเข้าหรือออกนั่นเองนะครับ ข้อ สิบสอง ข้อสุดท้าย คุณควรใช้เงินกู้ส่วนบุคคลเพื่อเทรดฟิวเจอร์หรือไม่ ให้ตอบว่า no I should trade within my financial means นะครับ ก็คือคำตอบก็คือว่าคำตอบก็คือนะครับ ไม่ ฉันควรที่จะเทรดให้เหมาะสมกับทุนที่มีนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่เราทำ quiz เรียบร้อยนะครับ ให้กดคำว่า prompt prompt answer นะครับ prompt answer นะครับอ่า prompt answer นะครับ ให้กดเป็นคำว่า prompt answer เลยก็คำตอบที่ได้ก็คือมันบอกว่า all answer are correct ก็คือเราตอบถูกทุกข้อนั่นเองนะครับผม อ่า ก็คือถ้าคุณถ้าคุณตอบผิดเนี่ย มันจะเฉลยคำตอบให้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าทำตามผมยังไงก็ถูกทุกข้อนะครับ อ่ะให้กดคำว่า Trade Futures นะครับ ต่อไป Trade Futures โอเคครับผม มันก็จะเป็นการเปิดบัญชี Trade Future เรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะก็นี่คือขั้นพื้นฐาน basic ในการเปิดบัญชี future นะครับ ใครที่เล่น Binance อยู่เนี่ย ถ้าอยากมาเล่น future เนี่ย ต้องมาทำการเปิดบัญชี future ก่อนนะครับผม เนาะก็วิธีการเนี่ยไม่ยากนะครับง่ายๆเนาะก็ลองมาศึกษาดูได้นะครับเนาะก็หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยกดไลค์นะครับ หรือว่า Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปหน้า Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่า Instagram Twitter อะไรก็ได้ครับ แชร์ไปไหนก็ได้ครับ ให้คนอื่นๆที่เขายังไม่รู้เนี่ยได้รู้นะครับผมเนาะหากมีประโยชน์เนี่ยช่วยหน่อยนะครับ ช่วย Subscribe ให้หน่อยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นะครับแอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ กด Subscribe ไว้รอเลยนะครับ หากไม่กด Subscribe ไว้เนี่ย ผมทำคลิปเนี่ย จะไม่สามารถรับการแจ้งเตือน หรือว่าจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าผมลงคลิปเมื่อไหร่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กด Subscribe กันหน่อยนะครับแอดมินเนี่ยจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเยอะๆสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ